สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดกันต่อนะคะ เรื่องสมุนไพรต้มอาบคุณยายนะคะ สมุนไพรต้มอาบคุณยายตัวนี้มันไม่ใช่แค่ช่วยอาการหนาวในอกหนาวสั่นหนาวสั่นสะท้านมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ มันยังสามารถช่วยแก้อาการปวดเมื่อยหลังไหล่ปวดเมื่อยเอวนะคะ แล้วก็ปวดท้องประจำเดือนสามารถช่วยได้นะคะสำหรับคนที่อายุเยอะๆสูงวัยแล้วใช่ไหมคะ มีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวไม่สบายตัว รู้สึก เอ่อมีอาการไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะคะ ก็แนะนำให้อาบสมุนไพรตัวนี้คือตัวนี้จะเป็นไม้อยู่ไฟโดยเฉพาะนะคะ ที่ได้จากทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็จะจ้างชาวบ้านในบริเวณนั้นนะคะ ขึ้นไปเอาไม้ตัวนี้บนภูเขา ตัวนี้ใช้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่นำไปต้ม ไปต้มให้เดือด สิบห้า นาทีนะคะ แล้วมาผสมน้ำเปล่าอีก อาบอุ่นๆถึงร้อนนะคะ มันจะได้ผลดีมากๆ อาบแล้วจะรู้สึกสบายตัว ผิวลื่น แชร์ก็ขอตอนตรงนี้ขอแชร์ประสบการณ์ คือปกติการอาบน้ำร้อนอาบน้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้ผิวแห้งใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำให้ผิวแห้งเลย ตัวนี้ทำให้ผิว เอ่อเนียนนุ่มลื่นช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าบ้านใครนะคะ มีกระโจม มีตู้อบสามารถ เอ่อเอาไปใช้กับตู้ตู้อบตู้กระโจมได้ หรือใครมีอ่างแช่ก็แช่แช่ได้ดีเลยค่ะ ถ้ามีใครใครมีแบบเอ่ออ่างแช่เนี่ยจะจะดีที่เอ่อ
ถ้าคนมากๆเลย
ไม่มีตู้อบไม่มีกระโจมก็แนะนำให้เอาไปต้มแล้วก็อาบเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาสมุนไพรดีๆสักตัวหนึ่งที่ เอ่อเอาไปใช้แก้อาการปวดเมื่อยหลังไหล่ปวดเมื่อยเอวเอาไปอบเพื่อผ่อนคลายสบายตัวนะคะ นอนหลับสบายก็แนะนำตัวต้มอาบสมุนไพรคุณยายตัวนี้เลยนะคะหนึ่งห่อเนี่ยมันจะอยู่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่จริงๆแล้วที่เราจะขายกันเราจะแนะนำให้คนเนี่ยนำไปอาบขั้นต่ำเลย สิบสี่ วัน สิบสี่ วันก็จะมีอยู่สองห่อ หนึ่งห่อสามารถอาบได้เจ็ดครั้งนะคะ ยังไงสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ค่ะ